สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆมาชวนแกะ ไข่สะพ้ายกันนะคะ มาค่ะ มาแกะกันค่ะ มาค่ะ มาเปิดกันค่ะอ้าวใครจะเปิดก่อน โอนายออกอ่ะโอนายออกสามคนเลยเร็ว โอนายออก
Oh no.
อ่ะลีโอก่อนถ้าลีโอเป็นแบบนี้ลีโอก่อนอ่ะลีโอแกะ แกะคนแรกก่อนเลยเร็ว
Big.
แกะค่ะ
Leonard.
อ่ะพี่ดีน่าก่อน
Lisa.
เอาเร็วๆจิสะพายเราแล้วเร็วมีอะไรอยู่ข้างในแล้ว
อันนี้
ค่ะ
ไม่รู้ตอน
อ่ะเนี่ยโชว์เขาด้วยนะ โชว์เพื่อนๆด้วยมีอะไรข้างใน แกะได้ไหมคะ
แม่เด็ก
อะไรคะ สะพายคะมีอะไรคะ โอ้โห อะไรเนี่ย
มี เด็ก
ค่ะ อะไรคะ อ๋อ
บ้า
ค่ะ ว้าว ได้ปลาใช่ไหมคะ
มา
ปลาค่ะ
ปอ
ปลา โอ้โห
ป้า
ปลา เอาพี่ลีโอแกะสิคะ ไม่แกะเหรอคะ เอาพี่ลีน่าแกะค่ะ
ก้า
ค่ะ โอ้
Ich gerne.
พิซซ่าโชว์ค่ะ ว้าปลาค่ะ
Gerne.
ไม่เอาทำดีๆค่ะ สวยๆสิคะ ได้ปลาค่ะ เอาวางไว้ เอาวางให้เพื่อนๆดูด้วย
Aufmachen so.
นี่
อ่าแกะดีๆค่ะ ปลาค่ะ ได้ปลาค่ะ พี่น่าได้อะไรอีกนะ ได้อะไรอีกนะ ตัวอะไรคะ
แม่นี่
อะไรคะ
บ้า
ปลาให้พี่คิมต่อให้อ่ะ เอาอันนี้ไปให้พี่คิมทำ อือฮึ ทำค่ะ
บ้า
ปลาอ่ะพี่ลิซ่าค่ะพี่ลิซ่าแกะสิคะของพี่ลิซ่าเอาให้พี่ลีโออันหนึ่งอ่ะพี่ลีโอแกะค่ะอ่ะพี่ลิซ่าแกะค่ะ
นี่ อืม
อือฮึ ว้าวของพี่ลิซ่าได้อะไรคะ ว้าว โอ้ยเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะ
เอา
เอามาค่ะ ว้าวได้อะไรคะเนี่ย
โอ้ ย บ้า
ป่ะ
กินจะอมอะไรกิน
เดี๋ยวให้ให้พี่คิมต่อทีละอันเลยได้อะไรคะพี่ลิโอ รอก่อนค่ะพี่ลิซ่า
แล้วจะมีจ้า
ได้ โอ้เหมือนพี่ลิซ่าเลยเสือเหรอคะ เสือโอ้โหเดี๋ยวแม่ต่อให้ค่ะ อือฮึ
มาดู
ค่ะ แกะอีกค่ะพี่ลิโอ
ว้า
ค่ะ
เอาจ้าไปนะ
อือฮึ
เอาจ้า
ของลิซ่าเดี๋ยวแม่ต่อแม่ก็ต่อไม่ค่อยเก่ง อ๋อนี่นะแม่ต่อได้ด้วย นี่เสือโชว์เพื่อนๆก่อนเสือ เสือ แบบนี้มาแม่ช่วย
ว้าวแฮ
ว้าวตัวอะไรคะ
เย่
มาวางไว้เดี๋ยวแม่ต่อให้
ช็อกโกแลต
ครับกินเลยครับ
นี่แบบ
กินดีๆครับ
อืม
อืม
จ้านี่จ้านี่จ้านี่
ค่ะของนี่นะแกะ ค่ะ
หมา หมา
เอาพี่ลิซ่าพี่ลิน่าแกะต่อค่ะ
จ้านี่
พี่ลิซ่าแกะของพี่ลิซ่าสิคะ
นี่
ค่ะ แล้วแม่กาวต่อไม่เป็นค่ะ
นี่ บอกกูเต็มก่อน
ค่ะ ครับเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอให้พี่คิมต่อทีละตัวนี่ไงได้อะไรมาโชว์เพื่อนๆด้วย อือฮึ
ได้
ค่ะ ลิซ่ากิน
ป้าป้า
ค่ะ
เอาเต้นนี่
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
อันนี้ ว้าว
ว้าวตัวอะไรคะพี่น่า
นี่
ค่ะ
ดูดิ มันนี่ไม่ใช่ได้ดิ พี่น่า ใส่ได้
ค่ะ พี่ลิโอแกะค่ะ
เราไม่จะมา
ครับโอเค
แม่ โอ้ยเมา
โอเคโอเคอัพ เดี๋ยวมาดูตอนแกะหมดนะคะว่าได้อะไรบ้างนะ
หนึ่ง
ค่ะ ไข่สะพ้ายที่แกะได้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ไหนไหน
บ๊ายบายค่ะ